ก็ว่าได้เขาว่านะอารมณ์มันนั่งนะทุกคน ก็ไม่รู้เป็นคำล่ำลือหรือว่าอะไร เข้ามาแล้วบางคน หน้ามืดตามัวหาทางออกไม่ได้นะ บางทีอาจจะอยู่ที่จิตของคนด้วยทุกคนนะบางคนจิต
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
มึงเป็นใครวะ
พี่พี่
มึงมาทำอะไรที่ของกู
พี่ ท่านใจเย็นครับท่านพอดีผม มา นั่งพักผ่อนที่นี่ครับท่านใจเย็นครับท่าน
มึงจุดไฟตรงที่ของกูทำไม
ฮะ
มึงดับไฟเดี๋ยวนี้
ท่านท่านใจเย็นท่านผมพอดีผมแค่มานั่งพักครับครับท่าน
มึงรู้ไหมที่ตรงนี้เป็นที่ของใคร มึงมาบังอาจ จุดไฟส่งสัญญาณให้กับคนอื่นรับทราบรับรู้
ท่านเป็นใครกันแน่ครับท่าน
มึงไม่ต้องรู้ว่ากูเป็นใคร
ท่านท่าน
มึงรีบออกจากตรงนี้ไป ก่อนที่มึงจะถูก ผีป่ากูกินร่างมึงจนหมด
ท่านท่านเลี้ยงผีแล้วเหรอครับท่าน สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะซึ่งวันนี้จะพาพี่ เอฟ ซี ทุกคน ไปสถานที่แห่งหนึ่งเป็นป่า เอาตรงเป็นป่าที่ออกสยองสยองเลยทุกคนนะมัน มีเรื่องเล่าอาถรรพ์มากมายที่ ป่าแห่งนี้ มีผู้คนมาเจอ คนโบราณต่างๆที่อยู่ละแวกนี้นะ ไม่รู้ว่าทำไมถึง เป็นจุดที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้ามากัน เป็นจุดที่ทำให้ทุกคนกลัวหลายคนกลัวนะ เรื่องของอาถรรพ์สิ่งลี้ลับ แล้วก็ เรื่องของ คุณไสยมนต์ดำหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์ แต่ที่มาวันนี้เพราะว่าอยากจะมาดูว่าที่ชาวบ้านเจอ มีอยู่จริงใช่ไหมที่นี่ แต่เท่าที่ผมสัมผัสแล้วก็มองอยู่ตอนนี้ก็มันก็ออกจะหลอนๆทุกคนเจอไหม อารมณ์เหมือนเป็นป่าที่ เงียบสงบ แล้วก็ ดูเหมือนมีอะไรแอบแฝงอยู่ เอออย่างชาวบ้านบอกจริง แต่ อันนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีอะไรอยู่จริงหรือเปล่า หรือแต่อาจจะดูแค่น่ากลัว แต่มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ทุกคนนะ ก็ ฝากพี่ซีครับผมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ทีนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงป่าแห่งนั้นกัน แล้วก็ไปอยู่จุดนั้น ลองไปดูว่าจะเจออะไรหรือว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าทุกคน นะ ฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ที กดไลค์กดแชร์ให้ทีทุกคนนะ ทางช่องพี่แฝด พี่แฝด วี สอง พี่แฝดพาไปเรื่อยนะ แล้วก็เพจ Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยด้วยทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีทุกคนนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดินทางไป ต้นไหนป่าดีวะ สังเกตไหม ต้นไม้ใหญ่ๆนะ ก็วันนี้ผมพกข้าวเหนียวหมูปิ้งมากินด้วยทุกคนนะ เผื่อหิวระหว่างทาง ไปครับผม ทุกคนครับ หลังจากที่ผมสังเกตมองก็จะเห็น เดินเข้าไปอ่ะมันมันเป็นร่องข้างๆเป็นกอไผ่ สองฝั่งใช่ไหม ซ้ายขวาเป็นกอไผ่หมดเลย อยู่บนเนินแล้วตรงกลางคือทางร่องลึกที่ต้องเดิน ผมเพิ่งจะเดินเข้ามานะ มีเสียงแล้วทุกคน แล้วก็ ตรงข้ามฝั่งโน้นจะมีเป็น ลำพาชีอยู่นะ มันเป็นห้วยอ่ะทุกคน ผมรู้สึกว่า มีเสียงแบบนกต่างร้องตอนที่ผมเดินเข้ามา แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีเสียงนกร้องเลยนะ นกนกนกเจอไหมทุกคน เจอนกไหมครับ แมลง เยอะมากเกาะหน้าเกาะตาผม ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมอยู่ท่ามกลาง ใจกลางป่าจุดนี้ก็ได้นะ อะไรวะ งูแล้วเนี่ย คือแมลงอะไร เหมือนกิ้งกือก็ไม่ใช่นะลายอะ อ๋อมันหดได้ป่ะเนี่ยเออใช่ เฮ้ยพี่แต่ผมไม่เคยเจอสีนี้นะ ไอตัวนี้คล้ายๆลูกบอลที่มันหดได้พี่ นี่นี่นี่ เนี่ยมันหดได้ แต่ผมไม่เคยเจอลายนี้สีนี้เลยนะ เคยเจอสีดำก็ดำเลยน้ำตาลก็น้ำตาลเลยนี่มีลายพลางๆด้วย นี่เจอไหม ไม่เคยเจอลายนี้เลยทุกคน เคยเจอสีน้ำตาลก็สีน้ำตาลเลยดำก็ดำไปเลยนะ นี่ออกสีลายๆเฉยเลยทุกคน เฮ้ยพี่นี่มีสองมีสัตว์แปลกๆนี่ว่า แปลว่าป่านี้ไม่ธรรมดานะพี่ เนี่ยพี่เจอไหมผมมาแตะดูมันจะค่อยๆม้วนตัวนะมันจะม้วนตัวฟึบเลยครับแตะแล้วมันอะปึ๊บเห็นไหม กลายเป็นลูกบอลเลยทุกคนเจอปะ เฮ้ยสีแปลกดีอะพี่ ไม่เคยเจอสีลายอย่างนี้มาก่อนเลยนะ อืม แล้วก็อยู่กันเยอะมากนี่อยู่หลายตัวเลย ว้าว โอ้พี่สังเกตดูดูน่ากลัวไหม โอเคผมว่าผมจะอยู่ บริเวณต้นไม้ตรงนี้ดีกว่า ที่ตรงนี้มีหนองน้ำอยู่ใช่ปะ มีเป็นแอ่งน้ำเป็นบ่อ โอ้ ใช่ไหม ที่นี่มันแบบพวกใบไม้ทับถมกันเยอะมากมายทุกคน นี้เดี๋ยวผมจะ นั่งแถวนี้แหละแล้วก็ หาที่แบบก่อไฟสักกองนะแมลงเยอะมากตอนนี้ ตรงนี้เหมาะไหมบนเนินหน่อย ตรงนี้ก็ได้ทุกคน ตรงหินนะใช่ไหม โอเคพี่
กองไฟที่กองลงมากันเยอะมากทุกคน อันหมูปิ้งกันก่อนพี่ อากาศก็ดีนะคนได้ยินเสียงน้ำไหลแต่ว่า น่าอยู่ ข้างหน้าอีกถ้าเป็นน้ำนะ ผมฟังปั๊บ นี่ผมอยู่ในป่าที่ชาวบ้านบอกว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่เลยใช่ไหมอาถรรพ์ แต่ผมดูมันก็เหมือนกับป่าทั่วไปสำหรับสำหรับผมนะ
ตรงนี้เสียงนกร้องไหมไพเราะดีมากนะ ในการประสานเสียงของนกที่ เหมือนไหมทุกคน เหมือนการประสานเสียงของพวกนกไหมที่ร้องกับประสานเสียงกันเพราะมากๆพี่ แต่ทำติดแล้วพี่ ไม่ไหวไม่ก่อไฟไม่ได้นะพวกแมลงต่างเยอะมากนะทั้งยุงทั้งแมลงที่มันตอมหัวตอมหน้าเนี่ย ก็เป็นป่าที่ชาวบ้านบอกว่ามาถึงแล้วรู้สึกแบบ ป่าจิตหลุดก็ว่าได้เขาว่านะอารมณ์มันนั่งทุกคน ก็ไม่รู้เป็นคำล่ำลือหรือว่าอะไร เข้ามาแล้วบางคน หน้ามืดตามัวหาทางออกไม่ได้นะ บางทีอาจจะอยู่ที่จิตของคนด้วยทุกคนนะบางคนจิตอ่อนจิตแข็งไม่เท่ากันนะ แต่ผมเองผมก็รู้ว่าผม เป็นคนยังไงแล้วก็ มีของดีตัวมาอย่างที่บอกครับ แก้วคนเหล็ก <coughs> ก็มีสิ่งของดีก็ดีอย่างคนนะแต่ว่า ก็ต้องระวังให้ดีพวกคนที่คิดไม่ดีเราก็มีนะพี่นะ เยอะแยะถมไปนะ คนดีก็มีคนไม่ดีมันก็มีที่โลกนี้ สังเกตที่นี่ไม่ค่อยมีลมนะลมพัดน้อยมากๆเลยคน ลมโคตรน้อยพี่ โอเคจะนั่งดูสถานการณ์ไปเรื่อยทุกคนนะไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่าแต่ว่า ผมนั่งด้วยความแบบ ไม่ได้มาลบหลู่หรือท้าทายอะไรทั้งนั้น ผมมาเพื่อจะมาดูว่าชาวบ้านทำไมเป็นอย่างนั้นกัน เจอสิ่งแปลกๆกันนะ ไป พี่ตอนนี้บอกเลยว่า ไฟผมก็ ดับไปแล้วทุกคนนะผมนั่งไปนั่งมา ผ่านมากี่ไฟผมก็ดับเฉยทุกคนนะ จากที่คิดว่ามันจะไม่ดับง่ายมันดับง่ายเฉยทุกคน นะหรือว่าที่นี่มีอะไรแบบปริศนาผมต้องคิดหรือเปล่าวะทุกคน
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
มึงเป็นใครวะ
พี่พี่
มึงมาทำอะไรที่ของกู
พี่ ท่านใจเย็นครับท่านพอดีผม มา นั่งพักผ่อนที่นี่ครับท่านใจเย็นครับท่าน
มึงจุดไฟตรงที่ของกูทำไม
ฮะ
มึงดับไฟเดี๋ยวนี้
ท่านท่านใจเย็นท่านผมพอดีผมแค่มานั่งพักครับครับท่าน
มึงรู้ไหมที่ตรงนี้เป็นที่ของใคร มึงมาบังอาจ จุดไฟส่งสัญญาณให้กับคนอื่นรับทราบรับรู้
ท่านเป็นใครกันแน่ครับท่าน
มึงไม่ต้องรู้ว่ากูเป็นใคร
ท่านท่าน
มึงรีบออกจากตรงนี้ไป ก่อนที่มึงจะถูก ผีป่ากูกินร่างมึงจนหมด
ท่านท่านเลี้ยงผีแล้วเหรอครับท่าน
โอ้ ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้มึงฟังมากมาย มึงมีหน้าที่ออกไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุด
ท่านใจเย็นครับท่านท่านคุยกันก่อนครับท่านผมขอมานั่งพักแค่นี้เองท่าน
มึง จุดไฟ ตรงแบบนี้ได้อย่างไร
ท่านทุก ครับท่านท่านผมผมจะไปครับท่านขอโทษครับท่าน
มึงรีบออกจากตรงนี้ไปให้ไวที่สุด ก่อนที่มึงจะไม่ได้ออกจากตรงนี้ไป
ครับท่าน ท่านเทครับท่าน ผมดับไฟครับท่าน ผมไม่รู้ว่าท่านจะ โกรธทันนี้ที่ผมมานั่งพักก็จุดไฟ ตรงนี้ไว้ จะบอกว่าท่านเป็นคนดับไฟผมตอนผมแบบนั่งพักอยู่หรือเปล่า
กูเจอตัวมึงสักที มึงมาจุดไฟแบบนี้
ท่านจำ ผมเคยเจอท่านหรือเปล่าท่านจำผมได้ไหม
กูไม่สนใจว่ามึงจะเคยเจอกูไหมหรือไม่เคยเจอ มึงควรออกไปจากตรงนี้
ทุกคนท่านแบบโกรธมากเลย
มึงรีบออกไปซะ ก่อนที่มึง
ทุกคนพอ
จะไม่ได้ออกจากที่นี่ไปตลอดชีวิต
ท่านท่านท่านเป็นเพชฌฆาตหรือเปล่าที่ผมเคยเจอหรือเปล่าครับท่าน ใช่ใช่ไหมครับท่าน
มึงไม่ต้องรู้ว่ากูเป็นใคร มึงมีหน้าที่ออกไปจากตรงนี้
ดูว่าเขาอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่หรือเปล่า
ให้ไวที่สุด
โอ้ โอ้ยทุกคนผมพยายามอธิบายแล้วครับท่านไม่ฟัง
ถ้ามึงยังไม่ออกไป กูจะให้ผีป่าที่กูเลี้ยงมาจัดการมึง
ครับท่านผมไม่รู้ว่าท่านดูแลที่นี่หรือว่าท่านเป็น เจ้าของที่นี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมอยากให้ท่านรู้ว่าผมไม่ได้มาร้ายครับท่านผมมา พักผ่อนแล้วก็มาดูว่าที่นี่มันชาวบ้านมาเจอ อะไรแบบแปลกๆที่นี่ผมเลยอยากมาพิสูจน์ครับท่าน
กูไม่สนใจ ว่ามึงจะมาดีหรือไม่ดี มึงไม่ควรเข้ามาที่นี่ตั้งแต่แรก เพราะมันไม่ใช่ที่ของพวกมึง
ครับท่านครับท่าน ผมผมถอยครับท่านผมขอโทษครับท่าน
มึงออกไปซะ
คน คือท่านไม่แบบเฮ้ยพี่ หายไปแล้วว่ะ เอ้า ผมว่าตาผมไม่ได้ลายนะ ผมว่าตาผมไม่ได้ฝาดนะในกล้องก็เห็นชัดเจนนะ หรือ ท่านจะ หายเข้าไปในต้นไม้แล้ว พี่ เมื่อกี้ท่านยังยืนอยู่นี่เลย พยายามเดินมาหาผมเพื่อจะให้ไล่ผมออกจากพื้นที่ แล้วผมก็ถอยถอยถอยแล้วก็หันหลัง
มึงไม่ไปเหรอ กูให้โอกาสมึงครั้งนี้ครั้งสุดท้ายถ้ามึงยังไม่ไป
มีเสียง
มึงก็จะไม่ได้ออกจากที่นี่ตลอดชีวิต
คนได้ยินเสียงไหม ผมไม่ได้กลัวแต่ผมให้เกียรตินะ ผมมาที่เขาแล้วผมก็เขาก็มีสิทธิ์ไล่ผม ถ้าผมดื้อหรือผมไม่ฟังหรือผมมีปัญหากับเขาผมว่าผมอาจจะไม่ออกจากป่าถึงจะมีของวิเศษของดีแค่ไหนแก้วคนเหล็กก็อาจจะเอาของไม่อยู่นะเพราะเพราะว่า เขาไม่ใช่คนที่แบบเป็นคนไม่ดีหรือว่าอะไรนะ เขาเป็นผู้ดูแลป่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกเพชฌฆาตดูแลพวก ผีป่าหรือเปล่าทุกคน ไปพี่ผมขอลาก่อนพี่ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนนะสวัสดีครับผม